ในแบบฝึกหัด 8.3 นะครับ ซึ่งเป็นการวัดปริมาตรเป็นลิตรนะครับ ก็คือวัดเป็นลิตรลิตร อันนี้ก็คือ 1 ลิตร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 ก็ว่าไปนะครับ ตวงถั่วเขียวในตะกร้าได้กี่ลิตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 7 2 อันก็คือ 14 นะครับ แล้วก็บวกกับอีก 1 อันก็เป็น 15 ลิตรนะครับ ถั่วเขียวในตะกร้าก็ต้องมี 15 ลิตร โอเค น้ำส้มนะครับ ในเหยือกได้กี่ลิตร ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็คือ 8 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำส้มในเหยือกจะต้องมีปริมาตร 8 ลิตรเช่นกัน ข้อ 3 นะครับ ตวงน้ำมันสำรองนะครับ นักเรียนก็ดูแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ก็เป็น 9 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันในตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 9 ลิตรนะครับ พิจารณาการตวง อันนี้ 5 ลิตรนะครับ น้ำสลัดก็ต้องมี 5 ลิตร ตวงได้ 10 ลิตร ก็ต้องมีปริมาตร 10 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับ 12 ลิตร ปริมาตรก็ต้องเป็น 12 นะครับ เป็นกระสอบเลยนะครับ 18 ลิตร เมล็ดกาแฟในกระสอบก็ต้องมี 18 ลิตรเช่นกันนะครับ เราก็จบในแบบฝึกหัดนี้แล้วนะครับ